ทาวน์เฮาส์ทำเลดี ราคาเบาๆ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ที่หมู่บ้านสุภาวัลย์ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก อยู่ถนนเมนโครงการหลังบ้านไม่ชนใคร ให้ความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้น ภายในบ้านโปร่ง พื้นที่กว้าง อากาศถ่ายเทดี ทำให้บรรยากาศน่าอยู่ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ โซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวี และโต๊ะทานข้าว มาให้พร้อมเลยค่ะ ห้องน้ำเปลี่ยนกระเบื้องและสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดครบเซตเลยค่ะ ห้องครัวแบบเปิดช่วยทำให้พื้นที่ใช้สอยของบ้านดูกว้างสบายตา และสะดวกต่อการใช้งานมาพร้อมเคาน์เตอร์ครัวยาวรูปตัว L แถมฟรี ซิงค์ล้างจาน เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน พร้อมใช้งานเลยค่ะ ที่ชั้นสองจะมีสองห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำห้องนอนหน้าบ้านขนาดใหญ่ เพดานสูง ภายในห้องโปร่ง อากาศถ่ายเทดี แถมฟรี เตียง ชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งให้พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ห้องนอนหลังบ้านขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ ห้องสว่าง ปลอดโปร่ง บรรยากาศสุดชิล ให้ความเป็นส่วนตัว ห้องนี้แถมฟรีแอร์มาให้หนึ่งเครื่องห้องน้ำขนาดใหญ่ดีไซน์สวยทันสมัยใช้งานได้สะดวกสบาย หมู่บ้านสุภาวัลย์ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ทำเลดี น่าจับจอง หากสนใจรีบติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ